สวัสดีครับ กลับมาพบ กันอีกครั้งนะครับกับคลิปการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Classroom นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้างแบบทดสอบนะครับใน Classroom ซึ่ง ก็มีปุ่มเครื่องมือในการสร้างเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้ครับไปคลิกตรงเครื่องหมายบวกสร้างเหมือนเดิมนะครับ เมนูที่ 2 งานแบบทดสอบ ครับ หลังจากเราคลิกมาแล้วนะครับก็จะให้ตั้งชื่อแบบทดสอบผมจะตั้งชื่อว่าแบบทดสอบ ที่ 1 ก็แล้วกัน นะครับแล้วสังเกตว่าเขาสร้าง blank quiz form มาให้ตรงนี้นะครับเราก็ คลิกซ้ายเข้าไปเลย คลิกนั่นแหละครับคลิกเปล่าๆหนึ่งครั้ง ฟอร์มเปลี่ยนชวนใหม่กันร่วมระเบียงมุมโอเคครับไม่ขอบคุณเข้าใจละ ตั้งชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับแบบทดสอบที่1แล้วก็ ต้องเอาชื่อไปตั้งข้างบนนี้ด้วยนะครับ ตั้งชื่อเดียวกัน แบบทดสอบที่1โอเคทีนี้ในการทำแบบทดสอบนะครับเราก็ต้องนึกถึงความจริงนะครับเวลาที่เราไปทำข้อสอบต่างๆสิ่งแรกเลยที่เขาจะเก็บข้อมูลก็คือ ข้อมูลของผู้ทำ ว่าเป็นใครฉะนั้นคำถามแรกที่เราจะถามตรงนี้ก็คือ ชื่อนามสกุลนะครับ ของนักเรียน ซึ่งข้อมูลที่จะให้เขาตอบ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องเลือกเป็นคำตอบสั้นๆเพื่อที่จะให้เขาพิมพ์เองแล้วก็คลิกจำเป็น แล้วผมก็จะใส่คำอธิบายตรง3จุดด้านหลังตรงนี้ครับคลิกคำอธิบาย อธิบายว่าไงอธิบายว่าให้ นักเรียนพิมพ์ ชื่อ และนามสกุล โดย เป็น ภาษาไทย โดยไม่ต้อง ใส่ คำนำหน้าก็จากประสบการณ์นะครับเวลาเรียนพิมพ์ถ้าไม่บอกเนี้ยบางคนพิมพ์เป็นมาภาษาอังกฤษบางคนพิมพ์มาแล้วมีคำนำหน้าเด็กชายบ้างดอชอจุดบ้างดอจุดชอจุดหลากหลายนะครับซึ่งเวลาเรามาจัดเรียงข้อมูลเนี่ย มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปคำถามที่2ที่เราต้องการครับกดเพิ่มคำถามครับจากปุ่มนี้นะครับด้านขวามือ เลขที่ก็แล้วกัน เลขที่ นะครับ พอพิมพ์เลขที่ปุ๊บนะครับไม่ได้เลือกรูปแบบของข้อมูลที่จะรับเข้าเลย Google ก็เปลี่ยนให้รับเป็นคำตอบสั้นๆเช่นเดียวกัน แล้วก็มาคลิกจำเป็นเลย ตรงเลขที่ก็จะใส่คำอธิบายเช่นเดียวกันครับที่จุด3จุดด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกคำอธิบาย ให้นักเรียน พิมพ์ เลขที่เป็น ตัวเลข อาราบิก นะครับไม่งั้นคุณครูจะได้ข้อมูลเป็นเลขไทยบ้างเลขอาราบิกบ้างนะครับทีนี้ ผมก็ต้องการให้นักเรียนเห็น2หัวข้อนี้แล้วค่อย คลิกเข้าไปทำแบบทดสอบ นะครับกรณีแบบนี้เราจะเห็นในแบบทดสอบต่างๆของหน่วยงานนะครับซึ่งเขาใช้เครื่องมือนี้ครับ เพิ่มส่วนอยู่ด้านล่างขวานะครับ คลิกได้เลยครับ ก็จะได้มาตรงนี้นะครับ แบบทดสอบผมจะพิมพ์ว่าแบบทดสอบ จะเขียนคำอธิบายด้วยก็ได้นะครับ ให้นักเรียน คลิก เลือกตอบ คำตอบ คำตอบ ข้อที่ถูกต้องที่สุด โอเค จากนั้นเราก็มาเริ่มคำถามได้เลย กดบวกตัวนี้นะครับเพิ่มคำถาม ข้อที่1เป็นไงนะครับผมเตรียมคำถามมาผมก็จะไปคัดลอกมาเลย นะครับ นี่เลย วางไป ผมคัดลอกมาทั้งคำถามทั้งตัวเลือกนะครับแต่เวลาเอาตัวเลือกเนี้ยผมจะไม่เอา หัวข้อตัวเลือกไปด้วยนะครับผมจะมาเฉพาะตัว คำตอบของแต่ละอันนะครับเพราะอะไรเพราะเราจะทำการ สลับตัวเลือก สลับคำถามด้วยนะครับเพื่อที่คลิกตัวเลือกตัวนี้นะครับเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องการ ลอก กันนะครับก็ลดช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพิ่มตัวเลือกนะครับ ช้อยที่4นะครับ แล้วก็ลบตัวเลขพวกนี้ทิ้ง ตัวข้อด้วยนะครับเพราะเราจะสลับข้อด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะคลิกเพิ่มตัวเลือกนะครับแต่หลงคลิกเพิ่มอื่นๆก็ลบทิ้งได้นะครับคลิกเพิ่มตัวเลือกใหม่ โอเคจากนั้นก็คลิก เฉลยคำตอบ นะครับไปกำหนดค่าคะแนน ไปเฉลยตัวเลือกนะครับซึ่งคลิกนะครับเอาเมาส์มาชี้แล้วก็คลิกตรงข้อที่คิดว่าถูกนะที่ถูกนั่นแหละนะครับเราเป็นครูเฉลยก็มีเครื่องหมายถูกปรากฏขึ้นแล้วก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็มาตั้งค่าฝั่งขวามือครับทีนี้ จำเป็นนะครับคลิกตรงนี้ให้เป็นสีม่วงจำเป็นเพื่อที่เขาจะไม่สามารถข้ามได้นะครับต้องทำให้ครบนะครับแล้วก็จุด3จุดตรงนี้ครับ สลับลำดับของตัวเลือก ตัวเลือกจะถูกสลับครับทำให้เวลาดูแล้วจะอยู่คนละอันนะครับลองไปดูข้อต่อไปนะครับก็ไปเพิ่มคำถามมา ผมก็จะไปเอา ข้อที่2มานะครับ ก็มาทำคล้ายๆกันกับข้อแรกนะครับก็จะวางลงไป แล้วก็จะเอาช้อยมาทีละอันนะครับวางลงตัวเลือกที่1วางลงตัวเลือกที่2คลิกเริ่มตัวเลือกตรงนี้นะครับ ตัวเลือกที่3ตัวเลือกที่4นะครับ ตัวนี้เฉลยอะไรนะ <laughs> เฉลยข้อ2โอเค จากนั้นก็มากำหนดเฉลยนะครับคลิก เดี๋ยวขอเลื่อนลงมานิดนึงให้ดู เฉลยคำตอบนะครับ ก็มากำหนดค่าคะแนน คลิกเฉลยข้อที่ถูกต้องมีสีเขียวปรากฏขึ้นก็หมายถูกด้วยกดเสร็จสิ้น แล้วก็มากำหนดค่าจำเป็นตรงนี้นะครับแล้วก็สลับลำดับของตัวเลือกเสร็จไปแล้ว2ข้อ มาดูต่อข้อที่3ครับคลิกเพิ่มคำถาม แล้วผมก็ไปคัดลอก ข้อสอบมานะครับ ข้อที่3นี่นะครับค่อนข้างจะพิเศษกว่าทุกข้อนะครับก็คือมันมีช้อยคำว่าถูกทุกข้อ นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่า ข้อสอบหรือว่าแบบทดสอบข้อไหนเนี่ย มีคำว่าถูกทุกข้อเนี่ย เราจะไม่ทำการสลับตัวเลือกนะครับ เราจะไม่ทำการสลับตัวเลือกเดี๋ยวขอวางเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เหตุผลก็คือถ้าสลับตัวเลือกปุ๊บนะครับเกิดคำว่าถูกทุกข้อไปอยู่ข้อแรกอ้าว มันถูกทุกข้อไหนล่ะในเมื่อเพิ่งเป็นช้อยแรกมันจะทำให้ไม่เหมาะสมนะครับไม่ถูกต้องตามหลักการเท่าไหร่ฉะนั้นข้อนี้เราจะไม่ทำการสลับตัวเลือกนะครับ ผมก็จะไปตั้งค่านะครับเหมือนเดิมเฉลยคำตอบ ให้ค่าคะแนน1คะแนนถูกทุกข้อเสร็จสิ้นจำเป็นแต่ตรงนี้เราจะไม่คลิกสลับตัวเลือกสำหรับคำตอบลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยจนครบ5ข้อก็แล้วกันนะครับ เอาละครับเมื่อทำครบ5ข้อแล้วนะครับผมประหยัดเวลานะครับ <laughs> ก็มีการ รีเวลาไปให้นะครับ5ข้อแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับแต่งแบบทดสอบนะครับมาที่อันแรกเลยด้านบนนะครับปรับแต่งธีมอันนี้ถ้าใครเคยใช้ Google Form อยู่ก็พอจะทราบนะครับเราสามารถเลือกส่วนหัวเป็นรูปภาพได้จากตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกภาพที่ต้องการผมขอเลือกภาพล่างสุดก็แล้วกัน คลิกแล้วก็เลือกแทรกครับผม กดแทรกนะครับรอสักครู่ครับ ก็จะมีภาพส่วนหัวปรากฏมาแล้วก็ปรับแต่งชุดสีอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมาครับมาที่เมนูการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าผมขอไปเริ่มที่เมนูที่3ก่อนแล้วกันนะครับด้านบนจะมีทั่วไปงานนำเสนอแล้วก็แบบทดสอบขอคลิกที่แบบทดสอบก่อนก็แล้วกันนะครับ ข้างบนทำเป็นแบบทดสอบไม่ต้องนะครับประกาศคะแนนทันทีไหม นะครับ ยังก็แล้วกันภายหลังนะครับ ส่วนเนี้ยผู้ตอบสามารถดูได้บ้างคำตอบที่ผิดถูกต้องค่าคะแนนลบออกหมดเลยนะครับติ๊กออกหมดเลยเพราะจะเป็นการเฉลยนะครับโอเค เสร็จแล้วไปอันที่2งานนำเสนอนะครับแสดงแถบความคืบหน้าไหมเรามีส่วนนะครับส่วนที่1ส่วนที่2ฉะนั้นตัวนี้ให้เขาเห็นเลยก็ได้ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามโอเคสลับครับ แสดงลิงก์เพื่อการตอบกับอื่นไม่ต้องครับให้เขาตอบคนเดียวแล้วก็ส่งเลย อันนี้เป็นข้อความยืนยันที่นักเรียนจะเห็นนะครับเราสามารถพิมพ์ข้อความเองได้ข้อความใหม่เองได้นะครับถ้าต้องการนะครับ อันที่3ครับทั่วไปรวบรวมที่อยู่อีเมลไหมนะครับ ผมจะติ๊กออกก็แล้วกันนะครับ ถ้าติ๊กออกมีผลกับนี้ไหมไม่มีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะได้นักเรียนจะได้พิมพ์เพิ่มนะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้จำกัดโอเคถ้าแบบนี้นักเรียนที่มาใช้อีเมล Gmail ธรรมดาก็จะใช้ไม่ได้แล้วก็ติ๊กออกนะครับ ผู้ตอบสามารถโอเคอันนี้เกี่ยวกับพวกแบบสอบถามไม่ต้องนะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็กดปุ่ม บันทึกได้เลย ถ้าอยากเห็นว่าหน้าตาฟอร์ม ข้อสอบนะครับแบบทดสอบของเราเป็นอย่างไรสามารถมาคลิกดูได้ที่ดวงตาตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่ มีข้อมูลชื่อนามสกุลเลขที่ก่อนแล้วค่อยกดถัดไปหน้า1จาก2โอเค นะครับผมดูแล้วปิดออก แต่ไม่ต้องกดส่งอะไรนะครับเพราะมันจะบันทึกให้เราเรียบร้อยก็กดปิดออกไปได้เลยนะครับ ก็มาที่หน้าแบบทดสอบตรงนี้นะครับทีนี้คะแนนนะครับ5ข้อผมเอาก็ให้เป็น5คะแนนนะครับกำหนดส่ง วันที่20เหมือนกันโหแนนที่20หมดเลย หัวข้อไหนอยู่ในหน่วยที่1เหมือนเดิม นะครับตอนนี้มันจะนำเข้าคะแนนเข้ามาในคลาสรูมเราจากฟอร์มนะครับ นี่เป็นข้อดีนะครับ เราก็กดมอบหมายได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูฝั่งนักเรียนก็แล้วกันนะครับว่าถ้าทำแบบสอบอย่างไรนะครับผมกลับข้ามมาที่ฝั่งนักเรียน นะครับ ไปดูงานในชั้นเรียน นะครับดูงานของคุณ มีงานอะไรเหลือแบบทดสอบที่1ผมก็คลิกเข้าไป ดูรายละเอียด นะครับแล้วก็คลิกทำครับนี่ คลิกทำ โอเค ตอบสมมตินะครับสมชายใจดีสมชาย ใจดี เลขที่หนึ่งเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ สมมติกดเดาๆตอบเดาๆไว้ก่อนนะครับขออนุญาตทดสอบตอบเดาไปจะตอบ กอไก่หมดเลยนะครับ ช้อยกับข้อสอบนะครับจะเปลี่ยนจะสลับนะครับสลับยกเว้นข้อนี้ครับที่จะสลับข้อแต่ไม่สลับตัวเลือกนะครับ โอเคเสร็จแล้วกดส่งครับระบบก็แจ้งครับส่งคำตอบทำไมว่าเสร็จสิ้นโอเค ครับได้เลย ขอปิดนะครับเมื่อกี้กดเปิดงานดูนะครับก็จะกลับมาที่ นี่ครับ โอเค มาเจอตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันส่งเรียบร้อยแล้ว เราจะไปดูฝั่งครูครับทีนี้ ฝั่งครูก็จะไปดูที่คะแนน ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ต้องไปตรวจก่อนโอเคงานของชั้นเรียนคุณครูก็จะไปดูที่แบบทดสอบครับ ดูงานครับ ดูงาน นะครับนำเข้าคะแนน กดนำเข้าครับ ปุ๊บ ถูก1/5โอเค นะครับนี่คะแนนได้1/5นะครับ โอเค แจ้งส่งคะแนนคืนให้กับนักเรียนครับ ถูกส่วน5 1/5นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้างนะครับแล้วก็ เข้าไปทำแล้วก็ตรวจนะครับ งานชนิดแบบทดสอบนะครับ คลิปนี้ก็ คงเพียงเท่านี้นะครับใช้เวลานานกว่าคลิปอื่นๆนะครับเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะรอดูก่อนนะครับว่ามีคอมเมนต์ต้องการดู การสร้างหรือว่าการจัดทำส่วนไหนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ